แหวนต้องมาแล้วไหม ตัวแพงเพิ่งเห็นนะ สี่พันห้า จัดไป จัดไปครับน้องๆ มาดิ มาดิ ฟาบเข้าให้ แปดร้อยบาท คนที่สิบแล้วนะ คุ้มกว่า scatter นะบอกเลย <laughs> มาดู big win mega win นะ เจ็ดพันสาม โอเคจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ก็สำหรับนี้เราอยู่ในหน้าเกมทองแปรธาตุนะคะ ก็จะเป็นเกมทางค่าย พี จี นะคะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยเด้อ ก็สำหรับนี้เรามีทุนที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็จะมา bet หนึ่งร้อยตามคำขอนะทุกคนวันนี้ bet หนึ่งร้อยห้าสิบรอบนะ กด auto เลยจ้า มามาดูกันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเนาะ สี่สิบเก้านาทีเกือบบ่ายสามนะ แอดก็มาจัดในช่วงบ่ายๆตามคำขอเหมือนเดิม ขออะไรมาจัดให้ได้หมดนะทุกคนนะ มามารุ้นกัน มันจะไหลยาวไหมเนาะ บ่ายๆนี้นะ scatter ลงซองแล้วทุกคน ขออีกตัว ขออีกตัว ถ้าเข้าไวขนาดนี้เขาจะบอกว่าเล่นทองแปรธาตุเถอะแอด เออ <laughs> เล่นทองแปรธาตุอีกเถอะนะถ้าจะเข้าไวขนาดนี้ แต่ก็ขอให้ลงนะ ก็มีบางเกมนะที่แอดเล่นไปนะ scatter มาทันทีนะ โคตรว้าวเลยทุกคน แต่นับครั้งได้นะ สองสามครั้งเนี่ย <laughs> ไม่เคยนะ ไม่เคยแบบไหลติดๆกันนะ นานๆทีที่จะมานะ ปั่นไปแล้ว scatter เข้าปั๊บเลยอะ่ะ เออ ไม่ใช่ scatter สิ จะเป็นเกมวัวทองนะ ที่มันโบนัสมาเลยนะ ปั่นรอบเดียวโคตรสุดอะทุกคน วัวทองนะ แต่ไม่ได้จัดนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้นะทุกคนนะสำหรับวัวทองแต่วันนี้เรามาในเกมใหม่กันก่อน โอ้โห ตัวแพงมาไหม ไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนตอนนี้ ไม่มีตัวแพงโผล่เลยนะ ยังไงต่อ อือหือ สวย ขอหลายๆคูณสี่แหละ จัดไปเต็มจอหน่อย เอาดี เก้าร้อยหกสิบ ไหลต่อไหม โอ้โห ตัวทองมานะ อืม จัดปะ ขอปรับบิดเลยแล้วกัน สองร้อย ได้กำไรมาเจ็ดร้อย เหมือนได้กำไรมาเจ็ดพันนะทุกคน ปรับเป็นสองร้อยทันทีนะ เออ ถ้าไม่ใหญ่ไม่ใช่แอดนะทุกคน ฟาบเขาให้ ตัวทองมาเยอะๆชอบนะ ไงต่อ ฟ้าไม่ไหลวายมาสอง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเนาะ ไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ สวยงามตัวทองมาอีกแล้ว วายที่สามตัวนะครั้งนี้ ขอหมวก โหไม่มา ไม่มา ไหลไหม ไหลต่อไหม หกร้อยก็พอได้ คูณที่ห้าแล้ว มาอีกจ้า จัดไปคูณหก โอ้โห หัวใจทองสามทุกคน มาดี มาดี ทองสี่ไปเลย มาดี วายสี่แล้วจ้า แหวนต้องเข้าแล้วไหม เออ สุดไหมล่ะทุกคน แหวนต้องมาแล้วไหม ตัวแพงเพิ่งเห็นนะ สี่พันห้า จัดไป จัดไปครับน้องๆ มาดิ มาดิ ฟาบเข้าให้ แปดร้อยบาท คนที่สิบแล้วนะ คุ้มกว่า scatter นะบอกเลย <laughs> มาดู big win mega win นะ เจ็ดพันสาม สวยงามเลยนะ โอ้โห มาดี มาดี ขอครั้งละตัว พอมีตัวคูณนะคน สามร้อยยี่สิบ มาดี หัวใจทองสอง ก็ถือว่ามาดีนะ เกมนี้นะ มาดีนะ เกมใหม่ล่าสุดนะคะทุกคนนะ ทองแปรธาตุนั่นเอง สวยอยู่ คูณที่หกแล้ว ฟาดที่เจ็ดแล้วจ้า มาดี มาดี พันเก้า สวยสวย ตอนนี้ก็มีกำไรมาเกือบหมื่นแล้วนะ แต่ก็ขอไปต่อนะทุกคน จัดไป จัดไป ไม่ไหลเลยวะ โอ้โห ว่าวไปเกือบสิบไม้ เกือบสองพันเลยนะเมื่อกี้นะ scatter สองตัวอีกแล้ว มาสองอีกแล้วแม่ ขอหน่อยเถอะ รอบนี้ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ มาไหม โอ้โห ว่าและ พันแปดยังดีที่ได้มานะ อือหือ ทุกคนสองร้อยมันก็หมดไวเหมือนกันนะ มาทองสามตัว ฟาด scatter หรือเปล่า มาบ่อยอยู่นะ scatter แต่มันไม่เข้าอ่ะทุกคน ไหนใครบอกแอร์จัดช่วงบ่ายมารายงานตัวสิ ขอเต็มจอ คูณที่หกแล้ว มาพันหกก็เอาวะ จากที่ว่าวไปหลายไม้มาก ขอตัวแพงหน่อยเถอะ เงียบเหงา สามร้อยหกสิบ อือหือ ไงต่อทุกคนไงต่อ จบเลยไหม แต่ใจแอดอยากไปต่อว่ะ ขอไปต่อนะ ขอไปต่อนะ ขอไม่พอนะ ตอนนี้มีกำไรมาแปดพันกว่าบาทแล้วนะ แต่ใจแอดอยากสู้ต่อทุกคน เหมือนมันล่อให้หัวร้อนเลยตอนนี้ <laughs> เหมือนล่อให้หัวร้อนว่ะ ใจแอดสู้ต่อนะทุกคน ขอ scatter สักปั้งสิ ไง ไปสามสิบรอบแล้วกัน ขี้เกียจกดเหมือนกันแหละ แต่ใจอยากสู้อะทุกคน <laughs> มา เต็มจอไปเลยดี แปดร้อยสี่สิบ ถือว่าโออยู่นะ แต่ก็ยังไม่ถึงที่แอดตั้งเป้าอะวันนี้ ฟาบ ไม่ไหลว่า ฟาบ สี่สิบ โอ้โห บิดสองร้อยได้หกสิบได้สี่สิบนะทุกคน มา scatter ลงหนึ่ง เล่นตั้งนาน scatter ไม่โผล่นะ โอ้โห เกินไป เกินไป สวย วายอยู่ที่สามตัวมันจะไหลต่อไหม โอ้โห เกินไป เกินไป มาขอตัวแพงๆสักดอกแล้วจะเลิกก็ได้ scatter ไม่ต้องลงก็ได้ แต่ขอตัวแพงๆสักดอกแล้วกัน มาดิ มาดิ ทองสี่ตัวแล้วว่ะ สวย ขอเต็มจอไปเลยดิ คูณที่ห้าพันสองแล้วนะคะ วายเหลืออีกสี่ตัว โอ้ ตัวทองไม่มีเลยว่ะ น่าเสียดายนะ แปดร้อยสี่สิบ หมุนต่อหมุนต่อ มาไหม ไม่มานะ สองพันสาม นะคะทุกคนนะ ก็ถือว่าเรามีกำไรมาหมื่นเนาะ เออ เอสก็ว่า มันน่าจะไม่ไปต่อแล้วนะคะทุกคนนะ ก็ถือว่าถ้าไม่ได้แปดเก้าพันก็ขอให้ได้หมื่นนะ วันนี้เราก็จัดมาหมื่นแล้วนะคะ ไม้นี้ไม้เดียวจบนะทุกคนนะ เออ เพราะว่าเราได้กำไรมาที่หมื่นแล้วเนาะ หมื่นกว่าบาทเลย มา แอดไม่ขอไปต่อนะคะ ทุกคนนะ ก็ได้กำไรมาที่หมื่นก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับเกมใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ วันนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ